วันนี้เวลา 17:24 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์สวนพฤกษศาสตร์สากล มาตรฐาน Botanic Garden Conservation International หรือ BGCI และสวนจากภูผาสู่มหานที ณ สวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์เขตจตุจักรกรุงเทพมหานคร โดยมีนายจรัญธาดากนสูตรองคมนตรี ประธานกรรมการมูลนิธิสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ท่านผู้หญิงจรุงจิตทีฆระ กรรมการและเลขาธิการมูลนิธิ นายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ข้าราชการและเจ้าหน้าที่เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ เมื่อเสด็จเข้าพระพลาพิธีทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัย ทรงกราบ ทรงศีล ประธานสงฆ์ถวายศีล จบแล้ว พระราชทานพระบรมราชโองการให้นางนฤมลล้อมทอง กรรมการและผู้ช่วยเหรัญญิกมูลนิธิ และนางวันธนีวัฒนะ กรรมการมูลนิธิ เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสูจิบัตร จากนั้นพระราชทานพระบรมราชโองการให้กรรมการและเลขาธิการมูลนิธิกราบบังคมทูลรายงานความเป็นมา และวัตถุประสงค์ของการจัดงาน ต่อจากนั้นทรงพระดำเนินไปยังแท่นพิธี ทรงกดปุ่มไฟฟ้าเปิดป้ายสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์สวนพฤกษศาสตร์สากล มาตรฐาน BGCI และสวนจากภูผาสู่มหานที พระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถา ชาวพนักงานลั่นฆ้อง ประโคมสังแตรดุริยางค์จากนั้นเสด็จเข้าพระพลาพิธี ทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมถวายพระสงฆ์ ทรงหลั่งทักษิโณทก พระสงฆ์ถวายอนุโมทนา ถวายอดิเรก โอกาสนี้ทอดพระเนตรการแสดงดนตรีวงดนตรีเฉลิมราช ควบคุมวงโดยนายวิรัตอยู่ถาวร ศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดง ดนตรีสากล พุทธศักราช 2560 ในเพลงต้นไม้ของพ่อ ขับร้องโดยนายธงชัยแม็กอินไตศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดง ดนตรีไทยสากล ขับร้อง พุทธศักราช 2565 ร่วมกับศิลปินนักร้อง จากโรงมหรสพหลวง ศาลาเฉลิมกรุง พร้อมการแสดงประกอบเพลง โดยคณะแสดงโขนศาลาเฉลิมกรุง และคิดบวก10ประกอบด้วยองค์ที่1เปิดป่า องค์ที่2หยั่งรากพระบารมี องค์ที่3พฤกษชาติรื่นรม องค์ที่4ส่งต่อพระราชปณิธาน องค์ที่5พระเมตตาบารมีรัชกาลที่10และการขับร้องเพลงตามรอยความดี ซึ่งประพันธ์ขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการประวัติความเป็นมาและแบบจำลองของสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ก้าวสู่การเป็นสวนพฤกษศาสตร์สากลมาตรฐาน BGCI และสวนจากภูผาสู่มหานทีสำหรับสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ดำเนินการก่อสร้างขึ้นตามมติที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อปี 2534 โดยมอบหมายให้กระทรวงคมนาคมจัดสร้างบนที่ดินของการรถไฟแห่งประเทศไทยในพื้นที่ 200 ไร่และขอพระราชทานน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 5 รอบ 12 สิงหาคม 2535 สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพระราชทานพระราโชบายให้รูปแบบการจัดสวนเป็นไปตามหลักระบบนิเวศและความหลากหลายของพืชพันธุ์เช่นเดียวกับผืนป่าในธรรมชาติให้เป็นป่าเล็กในเมืองใหญ่ที่สมบูรณ์ ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสืบสานรักษาและต่อยอดให้สวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์มีลักษณะเป็นสวนป่าสวนดอกไม้สวยงามร่มรื่นเป็นสถานที่พักผ่อนเป็นปอดให้กับคนกรุงเทพมหานคร กับทั้งเป็นแหล่งเรียนรู้และศึกษาวิจัยพันไม้สำหรับเด็กเยาวชนและประชาชนทั่วไป และเพื่อเป็นการปลูกฝังให้ทุกคนช่วยกันรักษาระบบนิเวศและอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมต่อไป จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งคณะกรรมการมูลนิธิสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ให้พัฒนาและดูแลรักษาสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ให้เกิดประโยชน์แก่ประชาชนมากที่สุด จากการพัฒนาตามแนวพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทำให้สวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ได้รับการรับรองจากองค์การสวนพฤกษศาสตร์สากล BGCI หรือ Botanic Gardens Conservation International เมื่อวันที่ 16 กันยายน 2567 ว่าเป็นสวนพฤกษศาสตร์สากลมาตรฐาน BGCI คือเป็นสวนพฤกษศาสตร์ที่มีความสมบูรณ์ตามข้อกำหนดมาตรฐานขององค์การ เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 โดยเป็นสวนพฤกษศาสตร์มาตรฐานสากลแห่งแรกและแห่งเดียวในกรุงเทพมหานครและเป็นแห่งที่ 3 ของประเทศไทย ส่วนสวนจากภูผาสู่มหานทีมูลนิธิสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ร่วมกับกรุงเทพมหานครจัดสร้างขึ้นบนเนื้อที่ 26 ไร่ซึ่งเป็นพื้นที่ว่างผืนสุดท้ายใน 200 ไร่เชื่อมต่อกับสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์โดยน้อมนำพระราชกรณียกิจด้านการอนุรักษ์ป่าของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง และแนวพระราชเสาวนีปลูกป่าในใจคนมาเป็นแนวความคิดหลักในการออกแบบ รวมทั้งเพื่อบอกเล่าถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและพระบรมวงศ์ที่เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรทั่วทุกภาคของประเทศและพระราชทานโครงการพระราชดำริเพื่อประโยชน์สุขแก่ปวงชนชาวไทย สวนจากภูผาสู่มหานทีเป็นสถานที่เก็บรวบรวมพันไม้นานาพันธุ์จากทั่วประเทศรวมถึงพันไม้ทรงปลูกในสถานที่ต่างๆตั้งแต่พันไม้บนที่สูงจนถึงพันไม้ในที่ลุ่มตามแนวคิดจากภูผาสู่มหานที ลักษณะของสวนจึงประกอบด้วยความหลากหลายของป่าและการรักษาระบบนิเวศของน้ำด้วยวิธีธรรมชาติเพื่อการศึกษา ลักษณะเด่นของสวนคือการนำกล้าไม้จากต้นไม้ที่ทรงปลูกไว้ในพื้นที่ต่างๆของประเทศที่เสด็จพระราชดำเนินไปมาปลูกไว้ในสวนโดยเรียงลำดับจากภาคเหนือจนถึงภาคใต้ทั้งมีพื้นที่สำหรับฝึกอบรมเด็กและเยาวชนเกี่ยวกับการปลูกป่าพื้นที่พักผ่อนและสถานที่ทำกิจกรรมต่างๆตลอดจนเป็นพื้นที่เรียนรู้เส้นทางศึกษาพันไม้ทรงปลูกพื้นที่ชุ่มน้ำป่าเศรษฐกิจเนินทุ่งดอกหญ้าบ่อเป็ดชลประทานจำลองพื้นที่ลุยน้ำหอชมวิวศาลาริมน้ำสะพานชมวิวป่าทึบลานบัว สวนกล้วยเดิมอัฒจันทร์หญ้าอัฒจันทร์ริมน้ำอาคารฝึกอบรมและอาคารอเนกประสงค์ ต่อจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงปลูกต้นรวงผึ้งและทรงพระดำเนินไปทรงปล่อยปลาคาร์ฟลงสระในสวนจากภูผาสู่มหานทีซึ่งพระราชทานลูกปลาคาร์ฟทรงเลี้ยงจำนวน172ตัวจำนวน6สายพันธุ์ได้แก่พันธุ์โคฮากุพันธุ์อากามัตสึบะพันธุ์คิอุจิรึพันธุ์เบนิกอยพันธุ์คาราชิกอยและพันธุ์คาราชิโกโยะ เพื่อให้ประชาชนที่ไปพักผ่อนได้เพลิดเพลินกับความสวยงามและศึกษาประโยชน์ของปลาคาร์ฟรวมทั้งเรียนรู้ความสำคัญของระบบนิเวศ ขณะนั้นวงดนตรีเฉลิมราชบรรเลงและขับร้องเพลงแม่แห่งแผ่นดินซึ่งเป็นเพลงที่เชิญคำขวัญพระราชทานเนื่องในวันแม่แห่งชาติพุทธศักราช 2550 คือข้าวในนาปลาในน้ำคำโบราณคือตำนานความอุดมสมบูรณ์ศิลป์ฝากลูกไทยร่วมหวงแหนรักแผ่นดินถนอมไว้อย่าให้สิ้นแผ่นดินไทยมาเป็นส่วนหนึ่งของการประพันธ์เป็นบทเพลง